สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันจำครูได้ไหมว่าครูชื่ออะไร คุณครูศรีประภานะคะ สอนภาษาไทยดังนั้น เมื่อเห็นหน้าครูนักเรียนก็ต้องรู้ว่านักเรียนจะต้องเรียนวิชาภาษาไทยแน่นอนนะคะ วันนี้คุณครูมีเรื่องประโยคกับวลี ซึ่งประโยคกับวลีเนี่ยเราเรียนมาตั้งแต่ป.3 ป.4 นะคะ ดังนั้นเนี่ย ตรงนี้เรามาเรียนใหม่ทบทวนใหม่นะคะ ในช่วง โรคระบาดตรงนี้เราเปิดเรียนไม่ได้เราก็มาเรียนกันในสไลด์ในอินเทอร์เน็ตในไลน์นะคะวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะมีสไลด์ให้นักเรียนศึกษาเรื่องเกี่ยวกับประโยคกับวลีนะคะ เรามาศึกษาไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ประโยคและวลี นะคะ นักเรียนว่าประโยคที่ว่าบินเร็วมาก น่าจะจัดอยู่ในวลีหรือว่าประโยคนะคะ บินเร็วมากมันเป็นคำที่พูดขึ้นมาลอยๆยังไม่สมบูรณ์นะคะเราจึงจัดกลุ่มคำอันนี้เป็นวลีนะคะ สุนัขกัดแมวก็มีประธานมี กริยามีกรรม เป็นประโยคนะคะ อันนี้เรามาดูความหมายของมันนะคะกลุ่มคำที่มีคำต่างๆตั้งแต่2คำขึ้นไปเรียงติดต่อกันแต่ยังไม่ได้ใจความชัดเจนเราเรียกว่าวลี นะคะอย่างเช่นข้อความที่ว่าดอกไม้ในกระถางเราไม่รู้ว่าใครทำอะไรกับดอกไม้นั้นนะคะดังนั้นจึงจัดว่าดอกไม้ในกระถางเป็นวลี นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างอันนี้นะคะกลุ่มของคำที่มีใจความสมบูรณ์มีความชัดเจนในการสื่อสารเราเรียกว่าประโยค ประโยคที่สมบูรณ์ประโยคมันจะประกอบด้วย ภาคประธานกับภาคแสดงนะคะมันจะเป็นประโยคนะคะภาคแสดงเช่นเจนโกรธโกรธเป็นภาคแสดงเรียกอย่างหนึ่งว่าคำกริยานั่นเองนะคะ ต่อไปภาคประธานม้าตัวนั้นวิ่งเร็วมากอันนี้ภาคประธานแล้วก็มันยังมีส่วนขยายประธานอีกนะคะประธานในประโยคนี้ก็คือม้านะคะ คำว่าตัวนั้นเป็นส่วนขยายประธานนะคะเรามาดูตัวอย่างอีกมีอีกนะคะแมวจับหนูนักเรียนว่าประธานของประโยคนี้คืออะไรคะใช่คำว่าแมวนะคะคำว่าจับจับเป็นกริยานะคะแล้วหนูเป็นผู้ถูกกระทำถูกจับก็ต้องเป็นกรรมนะคะดังนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นประโยคนะคะต่อไปให้นักเรียนสังเกตในตารางที่คุณครูทำให้นักเรียนดูนะคะมันจะเป็นตารางที่แยกออกมาว่าภาคประธานภาคแสดง นะคะภาคประธานก็จะมีคำนามคำสรรพนามนะคะแล้วก็มีส่วนขยายภาคแสดงก็จะมีคำกริยาส่วนขยายมีกรรมกรรมนี้อาจจะเป็นคำนามหรือสรรพนามก็ได้นะคะแล้วก็มีส่วนขยาย ประโยคที่ยกตัวอย่างก็คืออ๋อมหัวเราะ นะคะส่วนที่เป็นภาคประธานก็คืออ๋อมอ๋อมทำอะไร อ๋อมหัวเราะดังนั้นคำว่าหัวเราะเป็นคำกริยา นะคะ มาดูอีกอันนึงตัวอย่างอันนึง อาคารที่สูงที่สุดถล่มอย่างรวดเร็ว ภาคประธานก็คือ อาคาร นะคะอาคารส่วนขยายมันก็คือที่สูงที่สุด นะคะคำกริยาของมันก็คือถล่ม นะคะถล่มลงมาถล่มยังไงถล่มอย่างรวดเร็วรวดเร็วอันนี้เป็นส่วนขยายกริยา นะคะ อีกประโยคนึงที่ครูจะยกให้นักเรียนดูนะคะน้องของฉันเรียนเก่ง นะคะภาคประธานคำที่เป็นประธานก็คือน้องส่วนขยายประธานก็คือของฉันคำกริยาก็คือเรียนเรียนเป็นยังไงมีส่วนขยายด้วยนะเรียนเก่งนะคะดังนั้นเรียนเป็นกริยาส่วนขยายของคำกริยาก็คือคำว่าเก่งนะคะ ตัวอย่างต่อไปดาราที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งบริจาคเงินเพื่อการแพทย์ ยังไงคะประธานของมันก็คือคำว่า ดารานั่นเองนะคะส่วนขยายมันมีส่วนขยายด้วยส่วนขยายของประธานก็คือคำว่าดาราก็คือที่มีชื่อเสียงคนหนึ่ง คำกริยาก็คือบริจาค นะคะไม่มีส่วนขยายคำกริยาอันนี้แต่มีกรรมเพิ่มมานะคะกรรมก็คือเงินเงินนั่นเองมีส่วนขยายกรรมก็คือคำว่า เพื่อการแพทย์นะคะดังนั้นเนี่ยอันนี้คือส่วนที่คุณครูแยกให้นักเรียนดูเป็นส่วนส่วนนักเรียนจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะอีกประโยคนึงละกัน นะคะคุณยาย ซึ่งชราภาพมากแล้วดื่มน้ำเย็นอย่างหิวกระหายภาคประธานของ ประโยคนี้ก็คือคำว่า คุณยายนะคะมีส่วนขยายด้วยก็คือซึ่งชราภาพมากแล้วคุณยายเป็นไงคุณยายชราภาพมากแล้วก็คือแก่มากแล้วนั่นเองนะคะภาคแสดงของมันก็คือคำกริยาก็คือคำว่าอะไรดื่ม ดื่มอะไรมีส่วนขยายด้วย ดื่มอย่างไรก็คือดื่มอย่างหิวกระหายอย่างนั้นคำว่าหิวกระหายมันไม่ได้อยู่ติดกับดื่มนะคะแต่มันอยู่ข้างหลังแต่มันเป็นส่วนขยายคำกริยานะคะต่อไปประโยคนี้มีกรรมด้วย กรรมก็คือสิ่งที่ถูกกระทำก็คือน้ำอะไรคะน้ำเย็นนะคะดังนั้นคุณยายซึ่งชราภาพมากแล้วดื่มน้ำเย็นอย่างหิวกระหายก็จะมีส่วนแยกออกมาเป็นส่วนๆอย่างที่ครูยกตัวอย่างให้ดูนี้นะคะสำหรับบทเรียนวันนี้ก็จบแค่นี้ นะคะคุณครูอยากให้นักเรียนซึ่งที่ขึ้นจากป .3 มาป .4 ครูอยากให้นักเรียนเอาหนังสือของป .3 มาอ่านทบทวนและนักเรียนสำหรับนักเรียนที่ขึ้นมาอยู่ป .5 ก็ให้เอานักเรียนเอาหนังสือของป .4 มาเรียนมาทบทวนมาอ่านนะคะสำหรับนักเรียนที่ขึ้นป .6 นักเรียนก็ไปเอาหนังสือของป .5 มาทบทวนมาอ่านดูนะคะเพื่อที่จะถึงเวลาถ้าถึงเวลาเปิดเทอมนักเรียนมีความรู้เดิมมา ครูเอาความรู้ใหม่ใส่ให้ ครูหวังว่านักเรียนจะเรียนรู้ได้ดีกว่าและที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมท่องคำศัพท์นะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษของเรานะคะและในช่วงนี้ก็ครูอยากจะให้นักเรียนช่วยกันรักษาสุขภาพ นะคะในช่วงระหว่างปิดเทอมแล้วก็ เปิดดู ในช่อง YouTube ของโรงเรียนหรือว่าในเฟซของโรงเรียนในไลน์ของ ห้องเรานะครับเดี๋ยวคุณครูจะมีวิชาต่างๆมาให้นักเรียนอีก นะคะก็ให้นักเรียนคอยติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอสวัสดีค่ะ